ณัฐวุฒิเพลินจิต
น้องอ้ำน้องอ้ำช่วงนี้ก็อยู่ทางฝั่งกทม เสียอ้นเสียอ้นมาป้อนน้ำถอดมงคล
ดูครับสเตฟานจะเก่งเหมือนพี่สาวไหม
ดูช่วงนี้พัฒนาการอยู่
ผ่านมาแล้วหนึ่ง
เข้าหลายศึกหลายรายการอยู่
เออเอา
ผ่านหูผ่านตามาครั้งสองครั้งแล้ว
เข่าครับ สเตฟานนี่มวยเข่าอาชีพ
เออ
ตีเศษน้อยอย่างนี้ก็ต้องตีเข่าแล้วครับ อ้าวหาแต่เรื่องอ้าวเดินหาเรื่องต่อไป ต้องเดินต้องหาเรื่องเหมือนชื่อตัวเองนะครับ
ไม่ใช่เกะกะหาเรื่องข้างล่างนะหาเรื่องบนเวที
เออ เออไม่ผิดกฎหมาย
หาเรื่องบนเวที
ไม่ผิดกฎหมาย
เออ
อ้าวโอ้ยก้มลง
ว่าว่า
หวาดเสียวเหลือเกิน หาแต่เรื่อง
หาแต่เรื่องคู่ต่อสู้พอนะ
เออ
ไม่ต้องไปหาเรื่องคนอื่น
อ้าวเตะขา อ้าวสเตฟาน ชื่ออยู่ฝรั่งคนอยู่อุบลครับ
ตอนนี้เป็นหาแต่เรื่องกับสเตฟานคู่สิบเจ็ด สิบแปดก็เป็นปรอยกับ เพชรออนออกมา สองพันหก สิบเก้า เพชรมายากับชโลธร แล้วก็จะไป วิชาเล็กกับพยัคฆ์สามนะฮะ แล้วก็เป็นไพ่อีกเกาะ อ๋อแล้วก็เป็นคู่เพชรนิลมูลกับธนูทองเลยนะ
ครับสี่คู่เลยครับ
อ่าเป็นสี่คู่ต่อเนื่องเลยนะคะ อ่า
หลังสี่คู่แล้วเราค่อยไล่เรียงกันต่อนะครับ
เรียงสี่คู่เลยคือเพชรนิลมูลธนูทองเด่นน่านฟ้าเสกสรร ฟ้าสังหารต้อมเพลิง ราชภัฏโบอาแล้วเราถึงจะย้อนกลับมานะ
คู่ออนออนิวธงชัยเล็กนะครับ
เออใช่
ครับหลังคู่สำคัญนะครับ
ครับ
ออนิวธงชัยเล็กแล้วก็เพชรกาฟิลกับแปดแสนเล็กก็เตรียมไว้ด้วยนะครับมวยเสริม เพชรสยามกับเดอะสตาร์ด้วยนะครับ
เสือมา
เออเอามาดูต่อครับ
ชมครับ ยกสอง หาแต่เรื่องนี่แดงสเตฟานน้ำเงิน
เอา
ชื่อนี่มาจากคนละทางอยู่แล้วชื่อนี่
เอาลุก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 
อ่า
หาแต่เรื่องออกหาเรื่องต่อหาเรื่องต่อ หาเรื่อง เออ
ยกสองครับหาแต่เรื่องสเตฟานชื่อนี่มาจากคนละทิศคนละทางอยู่แล้ว แต่วันนี้เรามาเจอกันสี่แยกวัดขุนลาด
เอาหาเรื่องหน่อยหาเรื่องหน่อย
เออ เอาเลยหาเรื่องบนเวทีหาเลย
เออหาเรื่องไปเรื่อยๆไม่มีใครว่า
สามวันสามวัน
ตอนนี้หาเรื่องได้เต็มที่
เออรีบๆออกอาวุธครับรีบๆออกอาวุธ รีบๆหาเรื่องรีบๆให้เจ็บ
อ้าว
เออ เฝ้าให้เจ็บขี้เฝ้าให้เจ็บตัว
อ้าว
อย่าเต้นใส่จังหวะพี่ของมโหรี
ไม่มีคะแนนนะ
ห้ามเต้น
ลูกสายสะโพกไม่มีคะแนนนะ
ไม่มีไม่มี มันต้องออกอาวุธเออ
เออ เสียเสียเตอร์ทุกใหญ่เสียเตอร์ทุกใหญ่
อ่า
เออ
โปรโมเตอร์อีกท่านหนึ่งนะฝั่งน้องแต้เนี่ย เสียนภาเช่นกัน วันนี้ขอบคุณทุกๆโปรโมเตอร์นะ มา ร่วมดูชมให้การสนับสนุนด้วย ยกสอง เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ด นี่
เอาเลยครับ
สามยกพอนั้น หาเรื่องกันสามยกพอนั้น
เตะต่อยเตะต่อยเตะต่อยต่อยขวาตีเข่าขวาเข้าไป อ้าว โอ้โห
อีกสองยกผ่านไป โอ้ ตัวสี่ผ่านไปแต่ละยก
อีกหนึ่งยกนะครับ อีกสักสองสามคู่จะเข้าสู่คู่สำคัญแล้วนะครับ
คู่สำคัญสี่คู่ อีกประมาณสักสองสามคู่นะคะ พี่น้องเราก็อดใจสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ ผู้ใดมาเนี่ยละหมอ เสกสรรหมื่นสี่พันห้าร้อย เราจะได้ประกาศบอกไป เด่นน่านฟ้าพี่นักบินเก็บมาหมื่นสี่พันห้าร้อย เสกสรรวางไว้แล้ว เสกสรรหมื่นสี่พันห้าร้อย เพชรเลียมวลกับธนูทองไปกับสามหมื่นหนึ่งพัน ลงตัวแล้วนะ บนเวทีครับยกสุดท้ายครับ อ้าวหาแต่เรื่องครับสเตฟานครับยกสุดท้ายแล้วครับ รีบๆทำรีบๆทำ โอ้
เจ๊น้ำนะครับเจ๊น้ำติดต่อ
จบในยกสุดท้ายนี้เอง
ที่ ครับเจ๊น้ำติดต่อทางฝ่ายการเงินด้วยนะครับ
เออ อ่าดูแลกันครับดูแลกันยินดีกับสเตฟานครับ
จบจนได้นะครับ
ครับ
เจ๊น้ำครับติดต่อเรื่องการเงินด้วยนะครับ